อ่าก็ มาเซ่นไหว้วันนี้คุณครูสมเกียรติ ทัพย์ไทยก็ได้ หมดอายุวาระราชการแล้วก็มาเซ่นไหว้ยายตาโรงเรียนบ้านข่า เออก็แถวว่า คนเจ้ารุ่งเรืองรุ่งเรืองเนาะถ้าตา หมดอายุราชการแล้วก็โม สรบันเกีย โรงเรียนบ้านข่ายินดีต้อนรับนะ มาได้ทุกขณะทุกเวลา เออ วันนี้ โมเนอร์ใหญ่ตาโอปสานี่บาน เอ่อเตียนกระบาลจรูก ครับผม เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ก็มาวันนี้ โอ้โอ้โห ทำไมใหญ่จัง จะไปไปไปลูกไป โมเนอร์โมเนอร์ เจือจุ่มเจือจุ่ม นะเอา โอภาษาเด้อใหญ่ตาเด้อ เออนี่ก็ คุณตาคุณยายพี่น้องบางโอนสบันเกียโรงเรียนบ้านข่า อืม ครับก็รับราชการอยู่โรงเรียนบ้านข่าสิบปีกับเจ็ดเดือนครับ เออสิบปีเจ็ดเดือนอ่า ก็อ้อยยายตาอ้อยโชคอ้อยเลียบเด้อ เออในกระบาล หมดอายุ คุณครูสมเกียรติ ทัพย์ไทยหมดอายุราชการแล้วก็ สุขภาพยังแข็งแรงแข็งแรงนี่ นี่ก็บ้านนี่ นี่ก็เอามาหาก็หมดเลย แต่จะอ้อยตัวแกตัวการอิสระ บ้านตาใหญ่อีกรอบหนึ่ง เออมารวมด้วยช่วยกันใหญ่ตาโมจุยสรอจุยเอ่อ สิบปีกับเจ็ดเดือนนะครับวาระ อายุราชการ ร่วม แทนใหญ่แทนตาศาลพระภูมิ เจ้าที่ อ่าสสบาย จ้า ตอนนี้ก็ขอบคุณท่าน บางโอนพี่น้องทุกท่าน เออ อ่าบางโอนสบันเกียรติทุกๆเนี่ยขอบคุณทุกสายงานครับที่มาร่วม เอ่อช่วยถวายกบาจรูกันนะ เออ ครูสมเกียรติสนะก็ ไปดังเกิดครูสมัยก็สนะเกิดมาหนึ่งให้สนะ ครับครับคุณผู้ชมครับผมโอเค จ้าโมเดอร์โมเดอร์บอดโมเดอร์ใหญ่ตาเออ บ้านนมเนเจนซอมเอ้ยกันนี่มุม กันสุดาฟาลิกิติกโมนี่ เออ มา ใช่ใช่ โอเคดีครับผม วันนี้ก่อน โมโมโม โชเรียบโมโชเรียบโม วันนี้ก็ตรงกับวันที่สามสิบกันยายนสองห้า หกสี่นะครับอืม